A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 0819205353 หรือ 0989655964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้เราจะพามาทานร้านอาหารจีนรสชาติดั้งเดิม ที่เปิดมากว่า 50 ปี ที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านนายโซ ร้านนายโซตั้งอยู่ตรง 5 แยกพลับพลาไชย ติดกับวัดพลับพลาไชย สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT ลงที่สถานีวัดมังกร และเดินต่อเพียง 600 เมตร ก็จะถึงตัวร้านอาคารพาณิชย์ 2 ชั้นขนาดไม่ใหญ่มาก ในบรรยากาศท้องถิ่นที่ให้อารมณ์สมัยก่อน บรรยากาศร้านแบบโต๊ะจีน โต๊ะกลมๆ นั่งกินแบบครอบครัวใหญ่ๆ และในส่วนของเมนูอาหาร อาหารที่ร้านจะเน้นขายอาหารจีนแต้จิ๋ว กับเมนูแรกที่เป็นเมนู signature ของทางร้าน อย่างหัวปลาเผือก จัดมาแบบหม้อไฟ ซึ่งทางร้านจะใช้ถ่านในการให้ความร้อนทำให้เนื้อปลาและเผือก นิ่มและมีรสหวาน เมนูนี้บอกเลยว่าต้องสั่งมาทานจริงๆค่ะ มาต่อกันที่เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องที่จัดเต็มด้วยเครื่องแน่นๆ บอกเลยว่าหอมและรสชาติกลมกล่อมมากๆ และยังมีอีกหนึ่งเมนูที่หาทานได้ยากอย่างหน่อไม้ทะเลผัดคะน้า คะน้าอ่อนๆ ทานอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานอาหารทะเลต้องสั่งเมนูนี้เลยนะคะ หอยนางรมจานร้อน มาแบบร้อนจริงๆ หอยสดตัวใหญ่ ให้เนื้อมาแบบเน้นๆ มีทั้งหอยนางรมและหอยแมงภู่ให้เลือกทานค่ะ ส่วนคนที่ชอบทานปู ก็จัดไปเบาๆกับข้าวผัดปู หรือปูนิ่มทอดกระเทียมก็เด็ดเช่นกันนะคะ ต้องบอกเลยว่า ร้านนี้รสชาติกลมกล่อม ถูกใจสายอาหารจีนแน่นอน การันตีความอร่อยกว่า 50 ปีเลยค่ะ ร้านนายโซวเปิดขายทุกวัน เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกา และ 17 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02-222-1539 อย่าลืมนะคะ นึกถึงร้านอาหารจีน รสชาติดั้งเดิม ต้องร้านนายโซว และอย่าลืมสั่งหัวปลาเผือกนะคะ รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat confirm ค่ะ